ซึ่งหลังจากที่พรรคเพื่อไทยได้ออกมาแถลงการอย่างชัดเจนแล้วว่าจะเดินหน้าจัดตั้งรัฐบาลใหม่โดยที่ไม่มีพรรคก้าวไกลนะคะพรรคหนึ่งที่มีการจับตากันว่าพรรคเพื่อไทยนั้นจะจับมือร่วมกันในการจัดตั้งรัฐบาลด้วยหรือไม่ก็คือพรรคภูมิใจไทยค่ะซึ่งวันนี้พรรคภูมิใจไทยได้มีการเรียกประชุมคณะกรรมการบริหารพรรคนะคะซึ่งก่อนที่นายอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยนั้นจะเข้าร่วมการประชุมก็ได้ตอบคำถามกับผู้สื่อข่าวค่ะเกี่ยวกับการเข้าร่วมรัฐบาลกับทางพรรคเพื่อไทยหลังจากที่ทางพรรคเพื่อไทยได้มีการประกาศแยกทางกับพรรคก้าวไกลแล้วนะคะเราจะไปติดตามจากคุณสุชาดาแก้วนางรายงานสดจากทางพรรคภูมิใจไทยค่ะคุณสุชาดาคะ
การประชุมของพรรคภูมิใจไทยในวันนี้ค่ะเบื้องต้นนายอนุทินชาญวีรกูลบอกว่าเป็นเพียงการประชุมประจำสัปดาห์เท่านั้นค่ะส่วนการเข้าร่วมการจัดตั้งรัฐบาลค่ะเบื้องต้นนายอนุทินก็บอกว่ายังไม่ได้รับการติดต่อจากทางพรรคแกนนำที่จะจัดตั้งรัฐบาลค่ะ ช่วงบ่ายของวันนี้ค่ะสมาชิกพรรคภูมิใจไทยนำโดยนายอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยนายศักดิ์สยามชิดชอบและสมาชิกพรรคภูมิใจไทยได้ร่วมประชุมหารือประจำสัปดาห์ก่อนที่จะมีการเปิดประชุมสภาวันที่ 4 สิงหาคมนี้ก่อนประชุมค่ะนายอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยเปิดเผยถึงท่าทีการเข้าร่วมจัดตั้งรัฐบาล เบื้องต้นพรรคเพื่อไทยยังไม่ได้ส่งสัญญาณหรือพูดคุยกับทางพรรคภูมิใจไทยเกี่ยวกับเรื่องนี้หลังพูดคุยกันไปเมื่อ2 สัปดาห์ที่แล้วค่ะที่ทางพรรคได้แจ้งข้อจำกัดและนโยบายของพรรคชัดเจนเกี่ยวกับการไม่แก้ไขมาตรา 112 ไม่เอารัฐบาลเสียงข้างน้อยและไม่ร่วมกับพรรคก้าวไกลค่ะ ส่วนการโหวตวันที่ 4 สิงหาคมนี้นะคะเบื้องต้นยังไม่มีความชัดเจนจากทางพรรคแกนนำจัดตั้งรัฐบาลซึ่งจะต้องรอความชัดเจนของเรื่องนี้ก่อนค่ะ
คุยกันตั้งแต่2 อาทิตย์ที่แล้วไงที่เราไปเจอกันที่พรรคเพื่อไทย ซึ่ง ผลสรุปจากการประชุมในวันนั้นก็คือ เราก็ได้แจ้งข้อจำกัด ของพรรคเราแล้วก็ สิ่งที่เราเป็นนโยบายที่ เราได้พูดอย่างชัดเจนก็คือเราไม่แตะ112ไม่ว่าแก้ไขหรือปรับปรุง ใช่ไหมครับเราไม่เอารัฐบาลเสียงข้างน้อย แล้วก็เรา คงไม่สามารถร่วมงาน กับรัฐบาลที่มีพรรคก้าวไกลได้ เราก็ยังอยู่ในกรอบนี้อยู่นะครับ
นอกจากนี้ค่ะนายอนุทินยังได้พูดถึงกรณีนาวาอากาศตรีสิทธาธิวารีสมาชิกพรรคไทยสร้างไทยอ้างว่ามีสมาชิกพรรคภูมิใจไทยโทรหาพรรคก้าวไกลค่ะซึ่งเรื่องนี้ตนขอตรวจสอบก่อนแต่คาดว่าไม่น่าจะมีใครโทรไปโดยมองว่าการให้ข่าวแบบนี้ต้องระวังค่ะเพราะทำให้เกิดความเสียหายกับพรรคภูมิใจไทยได้และไม่ควรพาดพิงพรรคอื่นค่ะ ซึ่งหลังการประชุมในวันนี้นะคะนายอนุทิน ชาญวีรกูลก็ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนค่ะว่าอย่างไรก็ตามก็ต้องรอการติดต่อจากพรรคแกนนำที่จะจัดตั้งรัฐบาลก่อนค่ะว่าจะให้ทางพรรคภูมิใจไทยมีท่าทีอย่างไรและยอมรับในเงื่อนไขที่ทางพรรคได้แจ้งไปก่อนหน้านี้หรือไม่ซึ่งคาดว่าอาจจะต้องจับตาความชัดเจนในวันพรุ่งนี้อีกครั้งค่ะคุณพึ่งนภาค่ะ
ขอบคุณคุณสุชาดาค่ะ